เดอะเนเปิลนาโปลีต้อนรับผู้มาเยือนอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับคู่นี้เป็นการพบกันของแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่าที่ขับเคี่ยวกันมาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับรับประกันความมันอย่างแน่นอนครับนาโปลีครับเจ้าถิ่นในเกมนี้ลงเล่นไปแล้ว7เกมนะครับมี15คะแนนอยู่อันดับที่3ส่วนอินเตอร์มิลานครับมี15คะแนนจาก7เกมเท่ากันนะครับอยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head นาโปลีแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไป2หนครับและผลเสมอกันอีก3เกมนะครับอ้างอิงจากสถิติ5เกมที่พบกันล่าสุดครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์กั้นใจมาที่ผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับดีกว่านิดเดียวไม่มากมายที่ช่องปอปา2ตัวนะครับออกมาแบบนี้ก็ดูยุติธรรมดีสำหรับคู่นี้นะครับเพราะจู่ๆเดอะเนเปิลนาโปลีที่เคยเป็นความหวังของหมู่บ้านกลับมีฟอร์มที่ออกทะเลไปซะงั้นนะครับทำให้คู่นี้ขอวัดกันตามผลงานเลยละกันครับอินเตอร์มิลานขาขึ้นจะบุกมาชนะนาโปลีขาลงได้ในเกมนี้นะครับแบบเฉือนๆคู่นี้ฝากตัวฝากหัวใจไปกับอินเตอร์มิลานซ่านอกบ้านได้ในเกมนี้ครับ